สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะพามาทำหมกปลาซิวนะคะ <laughs> อันนี้คือเราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมี ปลาซิวนะคะ แล้วก็ใบมะกรูด ใบแมงลัก แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะ อันนี้เราจะตำเครื่องใส่นะคะ แล้วก็ข้าวเบื่อนะคะ โอเคค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยว เราไปตำเครื่องกันก่อนเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเราก็จะมาตำเครื่อง ก่อนนะคะ โดยการใส่ตะไคร้ใส่พริกเข้าไปก่อนนะคะตำให้มันแหลกก่อน แล้วค่อยใส่ข้าวเบื่อแล้วก็ตามด้วยกระเทียม หัวหอมแดงนะคะ เพราะว่าครกเราเป็นครกหิน ซื้อที่เยอรมันนะคะ มันเล็ก มันไม่มีแบบใหญ่ก็เลยต้องค่อยๆตำให้ ทีละอย่างให้มันแหลกก่อนนะคะ ค่อยใส่อย่างอื่นเข้าไปเพิ่มนะคะ
หมกปลาซิว เป็นอาหารที่ชอบด้วยนะคะ แล้วก็จะหมก จริงๆถ้ามีใบ มีผักชีลาวก็ใส่ผักชีลาวนะคะ แต่ว่าส่วนตัวไม่ชอบใส่นะคะ เพราะว่ามันกลิ่นแรง บางคนก็บอกว่าหอมนะคะ แต่ว่าส่วนตัว คือไม่ชอบกลิ่นนะคะ คือกินได้อยู่แต่ว่ากินไม่ได้เยอะค่ะ ถ้าใส่ผักชีลาว แล้วแต่คนนะคะ แล้วก็จะใส่ข้าวเบื่อนะคะ ใส่กระเทียม หอมแดงแล้วก็กระเทียม เมนูนี้ คิดถึงสมัยเด็ก ชอบไปไร่ไปนาแล้วก็ไปหาเก็บปลาเก็บปูนะคะ เก็บปลาเก็บปู ตามคลองตาม ทุ่งนานะคะ สมัยนั้นนะหากินง่ายค่ะ พวกปลา แต่เดี๋ยวนี้หากินยากแล้วนะคะ เพราะว่ามีสารเคมีเยอะแยะ ครกก็เล็กไป โอเคค่ะ น่าจะได้แล้วนะคะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะมา นี่นะคะ เอาปลามาใส่เลย อยากกินหมกปีกล้วยใส่ อะไรนะ ไก่เนื้อไก่ คิดคำพูดไม่ออก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาคนเลยนะคะ เครื่องเยอะมากเลย น่าจะเผ็ดนะ คนเข้าไปทุกอย่างเลยนะคะ วันนี้เราไม่มีใบกล้วยนะคะ เราจะ ใช้อย่างอื่นแทนนะคะ หอมเยอะมาก อันนี้จะใส่ใบมะกรูดด้วยนะคะ ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ แมงลัก ผักชี แล้วก็ต้นหอมค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา
ใส่ผงชูรสตามที่ต้องการนะคะ
น้ำปลา แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ใส่น้ำปลาร้าหน่อยนะคะ พอแล้วเดี๋ยวมันเค็ม เพราะเราใส่น้ำปลาแล้วก็เกลือไปแล้วนะคะ ใส่น้ำปลาร้าพอแต่ให้มีรสหอมปลาร้านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาห่อกันเลยนะคะ หอมมากเลย เลโอร้องไห้นะคะ ตอนนี้เราต้องรีบห่อนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในอันนี้นะคะ ใหญ่ มันใหญ่กว่าที่เราคิดนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่มันสุกแล้วนะคะ
โอเคจ้า อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูนะคะ อุ้ยหมก หอมมากเลยทุกคน นี่คือหมกปลาซิวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวด้วยกันนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันเลยค่ะ
มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน นี่เด้อค่ะ แล้วก็ข้าว ไปกินข้าวกันเลยจ้ะ
วันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับประชาชนยูเครนทุกคนเลยนะคะ ที่ประสบปัญหาสงครามจากรัสเซียนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง วันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ